สวัสดีค่ะ
คุณแป้งฟังอยู่แถวไหน
ฟังอยู่ปากเกร็ดค่ะ
ปากเกร็ดนะมีโอกาสได้ไปสนามหลวงหรือได้ไปไหนบ้างหรือยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะแต่ว่าตั้งใจว่าเนี่ยพอเขาเปิดแล้วก็เดี๋ยวจะหาวันเวลาว่างไปต่อคิว
ยังเลยนะ อ่า
ค่ะ
ใช้ความอดทนสูงนะความพยายามสูงด้วยเพราะว่าเข้าคิวนานนิดนึงแต่ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะเห็น
ใช่
ในข่าวค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
วันก่อนผมไปก็ เยอะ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  นะฮะเอาถือว่าไม่ได้รอคนเดียวมีเพื่อนรอ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ เรื่องของคุณแป้งที่จะเล่าคืนนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่ซื้อ
ค่ะ
นะครับ เกิดขึ้นกับคุณแป้งเองวะเนี่ย
อ๋อเป็นประสบการณ์ของเพื่อนนะคะเพื่อนเล่าให้ฟัง
โอเคเรื่องเป็นยังไงฮะคุณแป้ง
ค่ะ ค่ะเล่าเลยนะคะ
ครับผม
ค่ะก็คือเพื่อนเนี่ย เล่าให้ฟัง ก็คือที่บ้านเพื่อนเนี่ยจะอยู่ที่ขอนแก่นนะคะ
ฮะ
แล้วก็อาศัยอยู่กับพ่อแม่ค่ะ ก็คือข้างบนเนี่ยเขาจะมีสองห้องนอนห้องนอนหนึ่งเนี่ยเป็นห้องนอนของพ่อแม่
ฮะ
อีกห้องหนึ่งเนี่ยเป็นห้องนอนของเพื่อน ค่ะแล้วพอมาอยู่พักหนึ่งเนี่ยก็คือพ่อแม่เนี่ยของเพื่อนเนี่ยเขาก็ย้ายมานอนข้างล่างอะค่ะ
ฮะ
ค่ะห้องนอนห้องเก่าของพ่อกับแม่เนี่ยก็เลยใช้เป็นห้องเก็บของแทน
อือหือ
ค่ะแล้วก็ทีนี้ไอ้ไม้ที่ใช้กั้นห้องอะค่ะมันเป็นไม้ ด้วยความที่มันเก่าแล้วอะค่ะมันนานละ ไม้เนี่ยมันก็ผุ
ฮะ
ค่ะที่บ้านของเพื่อนเนี่ยเขาก็เลยตัดสินใจเอาไม้ออกอะค่ะ
ฮะ
เอาไม้กั้นห้องเนี่ยออกไป ค่ะแล้วก็ทำเป็นห้องของเพื่อนเนี่ยห้องเดียวเลย
ฮะ
ค่ะ ก็ ทีนี้ ก็จะกลายเป็นว่าห้องเพื่อนเนี่ยจะมีสองประตูถูกไหมคะ
ฮะ
ค่ะเพราะว่ามันเคยเป็นสองห้อง แล้วเพื่อนก็บอกว่าเขาอยู่มาตั้งแต่เด็กเนี่ยเขาไม่เคยเจออะไรเลย จนหลังจากที่เอาไม้กั้นห้องเนี่ยออกไป
อืม
ก็เลยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นนะคะ
ฮะ
ค่ะ ก็คือคืนแรกเนี่ยในระหว่างที่เพื่อน เขานอนอยู่เนี่ยค่ะก็รู้สึกตัว ประมาณใกล้จะเช้าแล้วอะค่ะ
ฮะ
ก็รู้สึกตัวแล้วก็คือจะเปลี่ยนผ้า ปรากฏว่าเอ้ยขยับตัวไม่ได้ตัวแข็ง
อืม อืม
ค่ะเออก็พยายามจะลืมตาก็ลืมตาไม่ได้แล้วทำได้แค่หลีตาค่ะพี่
ฮะ
พอเขาหลีตาเนี่ย เขาเห็นเป็นผู้หญิง เนื้อตัวมอมแมมค่ะผมกระเซอะกระเซิงมาก
ฮะ
ยืนอยู่บนหัวเตียงค่ะ
ฮะ
แล้วก็ก้มลงมามองหน้าเพื่อน คือหน้าของเขาเนี่ยกับเพื่อนเนี่ยเกือบจะชิดกันอยู่แล้วอะค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็แต่ว่าเขาก็ทำผู้หญิงคนนั้นเนี่ยค่ะเขาก็ทำเสียงแบบหัวเราะอะค่ะแบบ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แต่ว่าเขาจ้องดูเฉยๆแล้วเพื่อนก็พยายามจะดิ้นดิ้นดิ้นก็ดิ้นดิ้นหลุดจนทนอยู่อย่างนั้นเนี่ยค่ะ ประมาณ แสงอาทิตย์เนี่ยอ่อนๆเนี่ยเริ่มมาก็ขยับตัวได้
อืม
ค่ะในคืนแรกเนี่ยเพื่อนเขาก็ยังไม่ได้เล่าให้พ่อกับแม่เขาฟัง เพราะเขาคิดว่า ด้วยความที่เป็นห้องใหม่เขาอาจจะแบบ คิดมากนอนไม่หลับไม่คุ้นอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
ก็ยังไม่ได้เล่า จนปรากฏว่า คืนที่สองเนี่ยค่ะ ก็เจออีก ค่ะก็คือ เพื่อนเนี่ย นอนอยู่ เวลาเดิมนะคะใกล้จะเช้า
ครับ ครับ
ก็ขยับตัวไม่ได้ค่ะเพื่อนก็เฮ้ยเป็นอะไร
อืม
ก็ ทำได้แค่หลีตาใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้ไม่ได้มาก้มดูเพื่อนละค่ะ เห็นเดินมาจากปลายเท้า
อืม
เดินมาเป็นผู้หญิงคนเดิมผมกระเซาะกระเซิงเนื้อตัวมอมแมม
ครับ
มานั่งข้างๆเพื่อนค่ะ ค่ะแล้วเพื่อนก็พยายามจะดิ้นแต่ดิ้นไม่หลุด
อืม
แล้วผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็มานั่งข้างๆแล้วเขาก็ เอามือเนี่ยค่ะมาลูบหัวเพื่อน
อืม
ค่ะ ลูบหัวเพื่อนแล้วก็บอกว่า ไม่เป็นไรนะ ให้เขาดูแลนะเดี๋ยวเขาจะดูแลเอง
ครับ
ค่ะเขาพูดแบบนี้แล้วคือเพื่อนเขาบอกว่า อารมณ์อ่ะคือแบบของผู้หญิงคนนั้นที่เขาพูดออกมาเนี่ย คือความรู้สึกเหมือนเขาเอ็นดูเราอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแล้วเพื่อนก็แต่แบบด้วยความ คือแบบว่า เขาไม่เคยเจอแบบนี้เขาก็ดิ้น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 พอแสงอาทิตย์เริ่มมาเขาก็หลุด ทีนี้เพื่อนร้องจากเลยค่ะวิ่งโวยวายลงมาข้างล่าง พ่อแม่เขาตกใจออกมาเป็นไรเป็นไร
ครับ
เขาก็เลยเล่าให้พ่อกับแม่เขาฟังว่าเนี่ยเจอเหตุการณ์อย่างนี้อย่างนี้ ค่ะก็ พ่อกับแม่เขาก็เลยแบบเฮ้ยเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเปล่า ก็เลยตัดสินใจพากันไปทำบุญถวายสังฆทานที่วัดเลยอะค่ะ
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็พอกลับมาบ้านเนี่ย ในระหว่างที่ ประมาณตอนเย็นเนี่ยค่ะระหว่างที่กำลังนั่งกินข้าวเย็นกันอยู่เนี่ย แม่ของเพื่อนเนี่ยค่ะ เขา เกิดนึกอะไรขึ้นได้ค่ะแล้วเขาก็เล่าให้ฟังบอกว่า ตอนที่เพื่อนยังเด็กอะค่ะประมาณ
ครับ
2-3 เดือนเนี่ยค่ะ คือตอนนั้นเนี่ย แม่ของเพื่อนเนี่ยฝัน
ครับ
ค่ะเขาฝันว่าในฝันเนี่ยนะคะแม่เขากำลังจะชงนมให้ลูกเนี่ยกิน แล้วพอชงเสร็จกำลังจะเอานมมาให้เพื่อนปรากฏว่าเพื่อนก็คือนอนอยู่ในเปลนะคะ พอแม่เขาเดินมาปุ๊บเขาเห็นผู้หญิง
อืม
เนื้อตัวมอมแมมผมกระเซิง
อืม
กำลังไกวเปอยู่
อืม
ค่ะ แล้วเขาก็เลยแบบ ซึ่งมันตรงกันนะคะผู้หญิงที่อยู่ในฝัน
อืมอืม
ของแม่กับเพื่อนที่เหตุการณ์ที่เพื่อนเจออะค่ะ ค่ะก็เลยแปลกแล้วพอเพื่อนเล่าเสร็จเราก็แบบเฮ้ย นี่มันแม่ซื้อตัวแม่ซื้อเพื่อนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อาๆ
ใช่มันคล้ายๆเพราะว่าเพื่อนบอกว่า นั่งแล้วเขาลูบหัวเนี่ย
อืม
คือเขาแบบอารมณ์แบบเอ็นดูอะค่ะ
ครับ เดี๋ยว คุณแป้งเรื่องเกิดที่ไหนนะเนี่ย
ที่ขอนแก่นค่ะ
อ๋อ
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนเขาก็รู้มานะคะว่า ห้องห้องหนึ่งเนี่ย มันไม่ควรจะมีประตูสองประตู ก็คืออารมณ์มันจะคล้ายๆกับประตูหน้าบ้านกับหลังบ้านมันตรงกันนะคะมันเหมือนมันเป็นทางผีผ่านนะคะพี่
อ๋อ ผมว่าไม่ใช่แม่ซื้อแล้วคุณแป้ง
เหรอคะ
จริงๆแม่ซื้อตามความเชื่อของคนไทย แม่ซื้อเขาหมายถึงเทวดาหรือว่าเป็นผีก็ได้อะ ที่ดูแลเด็กเด็กทารก
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วก็ อยู่ไม่ถึงโตนะ
อืม
ตอนนั้นที่เพื่อนเจออายุเท่าไหร่อะฮะ
เพื่อนนี่เจอตอนโตแล้วค่ะตอนเรียนประมาณมหาลัยปีสองค่ะพี่
ก็น่าจะอายุสัก22ก็น่าจะเกินนะ
ใช่แต่ว่า มันไปตรงกับ ตอนที่เพื่อนยังเด็กแล้วแม่เขาฝันนะคะ
อ๋ออ๋ออ๋อเข้าใจว่า
ฝันว่าเขามาไกวเปอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบมัน
เป็นคนลักษณะเดียวกัน
ใช่แล้วเป็นลักษณะเดียวกันเลย
อ๋อ
แล้วก็แบบเฮ้ยเป็นแม่ซื้อหรือเปล่า
อ๋อ เออเออเออ
เออเพราะว่าเรารู้แค่ว่าแม่ซื้อเนี่ยแบบจะมาคอยปกป้องเด็กเล่นกับเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
แต่ว่าก็ไม่มีใครมาเล่าให้เราฟังว่าเด็กก็เล่าให้เราฟังไม่ได้ว่าแม่ซื้อเขาหน้าตาเป็นไงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ก็เลยแบบเฮ้ยมันแปลกดีมันอาจจะเป็นแบบแม่ซื้ออาจจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า
อือฮึ
ประมาณเนี้ยค่ะ
โอเคครับผมคุณแป้งขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ